มนุษย์เรานะมีองค์ประกอบสองส่วนด้วยกัน คือกายและใจ กายประกอบไปด้วยธาตุสี่ มีสภาพไม่เที่ยงเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ส่วนใจน่ะเป็นนามธรรม มีสภาพซัดส่ายไม่หยุดนิ่ง และโดยความเป็นจริงแล้ว แม้ว่ากายจะดับ แต่ใจดวงนี้นั้นไม่เคยดับสูญ กลับเคลื่อนย้ายจากกายไปสู่สภาวะใหม่ ตามแรงกรรม ที่ได้ทำเอาไว้ ความแตกต่างที่น่าพิศวงอีกประการหนึ่ง ของกายและใจก็คือ กายนั้น แม้จะมีการเปลี่ยนแปลง จากเกิดไปสู่ความดับ และอีกทั้งเป็นรูปธรรม แต่กลับไม่มีใครเนี่ยสามารถบังคับบัญชา หรือโน้มน้าวให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้ ผิดกับใจที่เป็นนามธรรม ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่พร้อมที่จะยอมรับการฝึกฝน หากบุคคลนั้น พร้อมที่จะฝึกฝน อบรมใจก็สามารถทำได้ และเมื่อฝึกฝนจนกระทั่งละเอียด อ่อนนุ่ม นุ่มนวลควรแก่การงาน จะโน้มน้าวไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการ มีถ้อยคำที่เปรตตนหนึ่ง ได้กล่าวไว้ ในมัตตาเปติวัตถุว่า ฉันได้ทำบาปกรรมเอาไว้ จึงไปสู่ เปตโลก ฉันอนุโมทนาทานที่ท่านให้แล้ว จึงไม่มีภัยแต่ที่ไหน ขอท่านพร้อมด้วยญาติทุกคน จงมีอายุยืนนานเถิด ขอท่านจงประพฤติธรรม และให้ทานในโลกนี้ แล้วจะเข้าถึงฐานะอันไม่เศร้าโศก เมื่อท่านกำจัดมลทิน คือความตระหนี่ พร้อมด้วยรากแล้ว ใครๆก็ติเตียนท่านไม่ได้ จะเข้าถึงโลกสวรรค์ เราเกิดมาบนโลกนี้เนี่ย ไม่ได้มาเพื่อเสวยบุญ หรือชดใช้กรรม อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจ แต่เกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมีอย่างเดียวเท่านั้น และก็ไม่ใช่เกิดมาเพียงแค่ทำมาหากิน ปล่อยชีวิตให้เพลิดเพลินตามกระแสโลกไปวันๆแต่เราต้องสร้างบารมี ในสวรรค์นั้น เป็นทิพยสถาน รองรับการเสวยผลบุญที่ได้ทำเอาไว้ ตอนเป็นมนุษย์ ส่วนในอบายภูมิ เป็นชีวิตที่ต้องชดใช้วิบากกรรม ที่เคยทำเอาไว้ ในภพชาติอดีต ภพภูมิเหล่านี้น่ะ ไม่มีการทำมาค้าขาย ไร้การศึกษาเล่าเรียน มีแต่รับเสวยกรรม ที่ตนเองได้สร้างเอาไว้ ในอดีตชาติเท่านั้น แต่ผู้คนส่วนใหญ่ ที่แม้ได้โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังไม่รู้ว่า เกิดมาภพชาตินี้จะต้องทำอะไรบ้าง เกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน เมื่อไม่รู้ทำให้พลั้งพลาดไปทำบาปอกุศล เป็นเหตุให้ต้องพลัดตกไปในอบายภูมิอีก มีเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลว่า ในกรุงสาวัตถี ได้มีกุดุมพีผู้หนึ่ง เป็นคนมีศรัทธา มีความเลื่อมใส แต่ภรรยาชื่อว่ามัตตาน่ะ ไม่มีศรัทธา มักโกรธ และนางก็เป็นหมัน สามีกลัวว่า วงตระกูลจะขาดสูญ จึงได้นำหญิงอื่นชื่อติสามาเป็นภรรยาอีกคนหนึ่ง ภรรยาคนใหม่ เป็นผู้มีศรัทธาในพระศาสนา ทำให้เป็นที่ชอบใจของสามี ไม่นานนัก นางก็ให้กำเนิดบุตรชายชื่อภูตะ นางทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน คอยอุปถากภิกษุวันละสี่รูปด้วยความเคารพ ส่วนหญิงหมันน่ะเป็นคนชอบอิจฉาริษยา คอยจ้องจับผิดและประทุษร้ายภรรยาคนใหม่เป็นประจำ วันหนึ่ง ภรรยาคนรองกำลังอาบน้ำสระผม กุดุมพีมีความเสน่หา ผูกพันในนาง เดิมนาจคุณความดี ได้ยืนสนทนากับนางด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน นางมัตตาอดทนต่อเหตุการณ์นั้นไม่ได้ ถูกความริษยาครอบงำ จึงเอาหยากเยื่อ ที่กวาดสมไว้ในเรือน มาโปรยลงบนกระหม่อมของนางติสา และหาทางทำร้ายนางต่างๆนานา บางวันก็แอบเอาเสื้อผ้าของนางติสาไปซ่อน ทำให้ติสาอุบาสิกา ไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ เกิดความละอายผู้คน แต่ติสาผู้มีจิตใจงดงามก็อดทนเรื่อยมา สมัยต่อมา นางมัตตาทำกาละแล้ว ด้วยแรงกรรมนั้น ทำให้นางไปบังเกิดเป็นเปรต เปลือยกายไร้เสื้อผ้าอาภรณ์ มีสรีระเปื้อนฝุ่นเพราะแรงกรรม ที่อิจฉานางติสา ทั่วเรือนร่างของนางเปรต มีหิดขึ้นเต็มไปหมด อีกทั้งแรงกรรมที่นางเอาหมามุ้ย มาโปรยลงบนเตียงนอนของติสาอุบาสิกา เลยต้องเป็นเหตุ ให้นางใช้นิ้วที่มีเล็บ แหลมคม เกาตามเนื้อตามตัว เลือดไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลา เปรตมัตตาน่ะ เป็นผู้มีกลิ่นกายเหม็นเหมือนคูถ เพราะได้ลักของหอมดอกไม้ และเครื่องลูบไล้ที่มีค่ามาก ของนางติสา ไปทิ้งลงในหลุมคูถ ที่สำคัญคือว่า นางเป็นเปรตผู้ไม่มีอาหารตกถึงท้องเลย ได้รับความลำบากอย่างยิ่ง เพราะทั้งๆที่ทรัพย์สินในบ้าน แม้มีอยู่มากมาย แต่ก็ไม่เคยใช้จ่ายให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่น และไม่เคยให้ทานแก่ภิกษุสงฆ์เลย มีแต่คอยขัดขวางการทำความดีของนางติสา คืนวันหนึ่ง นางเปรตมัตตา ได้มาปรากฏกายแก่นางติสา ผู้กำลังอาบน้ำอยู่หลังบ้าน นางติสาเห็นจึงสอบถามว่า ดูก่อนนางเปรตผู้สู้ผอม มีแต่ซี่โครง ท่านเป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างน่าเกลียด มีเนื้อตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ท่านเป็นใครน่ะ เมื่อยืนอยู่ในที่นี้ทำไม นางเปรตก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้นางติสสาฟัง และได้เล่าถึงการที่ตน ต้องไปเสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อน เพราะกรรมที่ได้ทำเอาไว้ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ ที่ได้ประทุษร้ายต่อนางติสสา เมื่อติสสาอุบาสิการู้ว่า ผู้เปลือยกายผมยาวเฟื้อยนำมายืนอยู่ด้านหน้านี้น่ะ เป็นเปรตมัตตา ที่เคยเป็นภรรยาร่วมสามีเดียวกันก็เกิดความสงสาร ได้บอกว่า ตอนนี้ กุดุมพีผู้เป็นสามี กำลังไปซื้อกับข้าวที่ตลาด ยังไม่กลับ ขอให้ท่านรออยู่ก่อนเถิด แล้วก็จะได้พบกับสามี นางเปรตกล่าวว่า ฉันเป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างน่าเกลียด สู้ผอม สะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ขอจะให้กุดุมพีได้เห็นฉันเลย นางติสสาน่ะแม้จะเคยถูกนางเปรตนี้ประทุษร้าย ข่มเหงรังแกในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะผูกอาฆาตพยาบาทต่อนาง ยิ่งเมื่อเห็นนางมาประสบวิบากกรรมเช่นนี้ มหากรุณาก็บังเกิดขึ้นในใจ จึงบอกเปรตว่า เพื่อนเอ๋ย ฉันจะนิมนต์พระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ ขอให้เพื่อนเตรียมรับผลทานที่จะบังเกิดขึ้น จากการถวายสังฆทาน ในวันพรุ่งนี้เถิด ว่าแล้วเช้าวันต่อมา นางติสสาก็ได้นิมนต์พระมา8 รูป ให้มาฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อพระท่านฉันเสร็จแล้ว ก็ถวายผ้าไตรจีวรแก่ภิกษุสงฆ์ทุกรูป แล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรต ทันทีที่นางอุทิศส่วนบุญไปให้ ข้าวน้ำ และเครื่องนุ่งห่มอันเป็นทิพย์ ก็ได้บังเกิดขึ้นกับนางเปรต จากเดิมที่เศร้าหมองก็เปลี่ยนเป็นผู้ที่มีร่างกายสะอาด นุ่งห่มเสื้อผ้าอาภรณ์ อันเป็นทิพย์ ประดับด้วยรัตนะอันวิจิตร พอตกเย็นก็ได้เข้าไปหานางติสสาที่หลังบ้าน เพราะมาคราวนี้น่ะมาในรูปกายใหม่ ทำให้นางติสสาจำไม่ได้ทีเดียว จึงถามไปว่า ดูก่อนเทพธิดา ท่านมีวรรณะงามยิ่งนัก ส่องสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ สถิตอยู่ดุจดวงจันทร์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้น่ะ อิทธผลย่อมสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้เพราะวิบากกรรมอะไร ดูก่อนเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก ฉันขอถามท่าน เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ การที่ท่านเป็นผู้มีอานุภาพอันรุ่งเรือง และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศเช่นนี้เนี่ย เพราะทำกุศลกรรมอะไรเอาไว้ มัตตาเทพธิดา ผู้พ้นจากอัตภาพเปรต ได้ตอบเพื่อนรักว่า เมื่อก่อนท่านชื่อติสา ฉันชื่อมัตตา เป็นหญิงร่วมสามีกันกับท่าน ฉันได้ทำอกุศลกรรมไว้ จึงจากโลกนี้ไปสู่เปตโลก เพราะฉันอนุโมทนาทานที่ท่านให้แล้ว ในพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ จึงไม่มีภัยแต่ที่ไหน ได้เสวยทิพยสมบัตินี้ เพื่อนเอ๋ย ขอท่านพร้อมด้วยหมู่ญาติทุกคน จงมีอายุยืนนานเถิด ขอท่านจงประพฤติธรรม และให้ทานในหมู่สงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลเถิด แล้วท่านจะได้เข้าถึงฐานะ อันไม่เศร้าโศก ปราศจากธุลี เป็นสถานที่ปลอดภัย ท่านกำจัดมลทินคือความตระหนี่พร้อมด้วยรากแล้ว อันใครๆนั้นไม่ติเตียนได้ จะเข้าถึงโลกสวรรค์ เห็นไหมจ๊ะ ว่ากรรมชั่วที่ทำไว้นั้นไม่ได้หนีหายไปไหน ความดีที่ทำไว้ก็ไม่สูญหาย จะเป็นดวงบุญและดวงบาปติดอยู่ในศูนย์กลางกายของเรา คอยวันเวลาที่จะส่งผล เหมือนผลไม้ที่สุกงอมแล้วก็ต้องร่วงหล่นจากต้น หรือเหมือนฝนที่ตกลงมาเต็มลำธาร แล้วก็จะไหลไปสู่แม่น้ำ ล้นไหลต่อไปถึงทะเลมหาสมุทร บุญบาปที่สั่งสมในสมัยที่เป็นมนุษย์ แม้ไม่ทันส่งผลในชาตินี้เนี่ย ก็จะตามไปให้ผลในภพชาติต่อไป เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราเนี่ย จะให้เป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา อยากไปเกิดในสุคติภพ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะได้ใช้โอกาสที่เป็นมนุษย์นี้เนี่ย ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการสร้างบารมีหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปทนทุกข์ทรมาน ในอบายภูมิ ไปเป็นเปรตผู้หิวโหย อยากจะเป็นอะไรก็เลือกเอานะจ๊ะ ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองทั้งนั้น ดังนั้นน่ะ ให้ลูกทุกคน อย่าได้ประมาท อย่าตระหนี่ อย่ามัวตามใจกิเลสจนคุ้น แต่ให้คุ้นกับการทำความดีแล้วเราก็จะมีสุคติภูมิเป็นที่ไปกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้มีทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาเทมา มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มหาเศรษฐีคู่บุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คิดอะไรในสิ่งที่ดี ขอให้สมความปรารถนา ให้รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์